เอาแล้วงานนี้เกษตรกรเตรียมเฮ ธกส.เริ่มโอนเงิน 15,000 บาท ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2563 นายอภิรมย์ สุขประเสริฐ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา เห็นชอบให้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด-19 โดยจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐ รายละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 จำนวน 10 ล้านราย วงเงินงบประมาณจำนวน 150,000 ล้านบาท ขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าว ธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง ในกรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ โดยไม่ต้องมาเปิดบัญชีใหม่ ส่วนเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.สามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้ ผ่าน www เยียวยาเกษตรกร .com ของธกส.ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2563 เป็นต้นไป หลังจากระบบประมวลข้อมูลและตรวจสอบบัญชีเงินฝากของเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับความช่วยเหลือในมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เมื่อธกส.ได้รับเงินจากกระทรวงการคลัง จะรีบดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรต่อไป โดยจะกระจาย โอนครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศประมาณวันละ 1 ล้านราย คาดเริ่มทยอยโอนเงินได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2563 เป็นต้นไป โครงการดังกล่าวธกส.จะเร่งดำเนินการภายใต้การควบคุมการแพร่กระจายของโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ซึ่งนอกจากเกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร ATM ของธกส.ถอนจาก ตู้ ATM ของทุกธนาคาร หรือใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ที่ตู้ ATM ของธกส.ได้อีกด้วย นายภิรมย์กล่าว ล่าสุด กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เผยกลุ่มบุคคลที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 2,000 บาท มีรายงานว่านางพัชรี อารยกุล รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ในฐานะโฆษกพม.ได้กล่าวถึงหลักเกณฑ์ กรณีการขอรับเงินเยียวยา 2,000 บาท โดยนางพัชรีกล่าวว่า กระทรวงพัฒนาสังคม พร้อมที่จะดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมาย จำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบ และประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรบ้าง และความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใด และต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอน แต่ผู้ที่จะได้รับเงินต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆ เช่น เงินสงเคราะห์ครอบครัว ผู้มีรายได้น้อย และเงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉินเป็นต้น หากเมื่อผ่านการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์แล้วเห็นสมควรในการช่วยเหลือ จึงจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน 2,000 บาท โดยจะให้เพียงแค่กลุ่มเป้าหมาย 4 กลุ่มเท่านั้นได้แก่ 1 เด็ก 2. คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เช่นไม่ครบ 32 หรือพิการ 3. คนชรา 4 ผู้เดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบ นางพัชรียังกล่าวต่อว่ากลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ ทางกระทรวงพัฒนาสังคม สำนักนายกรัฐมนตรี และกระทรวงมหาดไทย จะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2563 โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวงเพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุดและตกหล่นให้น้อยที่สุด หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความเดือดร้อนอยู่ในสภาวะลำบาก ตกงานขาดรายได้ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดได้ทุกจังหวัดในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัย หรือแจ้งมายังสายด่วนพม.โทร 1300 ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด 24 ชั่วโมง กระทรวงพม.พร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ล่าสุด ใครยังไม่ได้เงินพรุ่งนี้รอลุ้นคลังโอนอีก 800,000 คน 5 พฤษภาคมนี้ จากมาตรการช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันเยียวยาแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 โดยลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com เริ่มทยอยคัดกรองและโอนเงินผ่านระบบบัญชีธนาคารและพร้อมเพย์ให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้ว โดยในวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2563 ระบบจะทำการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ที่ลงทะเบียนรับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย 100,000 รายก่อน โดยนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงการจ่ายเงินเยียวยาชดเชยรายได้จากโควิดว่าในสัปดาห์นี้คลังเตรียมโอนเงินให้ผู้ลงทะเบียนได้อีก 3 ล้านคน ซึ่งจะทำให้มีผู้ได้รับเงินรวมทั้งหมดกว่า 11 ล้านคน โดยแบ่งวันที่ 5 พฤษภาคมจะโอนได้ประมาณ 800,000 ราย วันที่ 6 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันหยุด 100,000 คน และวันที่ 7-8 พฤษภาคมอีกวันละ 1 ล้านคน ที่สำคัญผู้ที่เพิ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแรก จะได้รับเงินเบิ้ล 2 เดือน รวมยอดเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมเป็น 10,000 บาททันที ล่าสุดข่าวดีคลังประกาศแล้ว 3 กลุ่มใหม่ล่าสุดที่จะได้รับเงิน 15,000 บาท เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานายประสงค์ พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังได้กล่าวภายหลังประชุมคณะกรรมการผู้ได้รับผลกระทบโควิด-19 หรือคณะกรรมการปลัด 10 กระทรวงว่าที่ประชุมเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมผู้ได้รับผลกระทบในกลุ่มเปราะบาง กลุ่มตกหล่น กลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรมและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาโดยให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกลับไปทำตัวเลขนำมาเสนอ ยังกระทรวงการคลังก่อนกลางเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มเปราะบางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอแนวทางช่วยเหลือ 13 ล้านคนวงเงิน 3.9 หมื่นล้านบาท ทั้งเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุคนพิการ คนไร้บ้าน ซึ่งในที่ประชุมมอบให้พม.ไปดูแนวทางช่วยเพิ่มในกลุ่มตกหล่นคือคนชายขอบ คนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต บุคคลล้มละลาย การดูแลช่วยเหลือแตกต่างกัน แล้วแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นส่วนกลุ่มเก็บตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือกลุ่มข้าราชการบำนาญ ได้รับเงินจากรัฐ ขายของออนไลน์ไม่ช่วย เพราะขณะนี้ยังค้าขายได้ พนักงานรัฐวิสาหกิจ มีแนวทางช่วยเหลือของแต่รัฐวิสาหกิจ ขณะที่คนไร้บ้านพม.จะช่วยหาที่อยู่ให้ ส่วนแม่ที่ลำบากไม่มีเงินซื้อของให้ลูก กลุ่มนี้จะช่วยดูแลให้ แต่จะไม่ได้ถึงเดือนละ 5,000 บาท เท่ากับอาชีพอิสระและเกษตรกร เนื่องจากรัฐให้ความช่วยเหลือมาตลอด และไม่ใช่ผู้ที่สูญเสียรายได้เหมือนอาชีพอิสระ ดังนั้นการช่วยเหลือจะไม่เท่ากัน นายประสงค์กล่าวนายประสงค์กล่าวอีกว่าสำหรับกลุ่มตกหล่น เครือข่ายทางวัฒนธรรมเช่นลิเกลำตัด กระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมา รวมถึงบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาเช่นนักกีฬานักมวย ขณะนี้ต้องหยุดงานใน2กลุ่มนี้การช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระเดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน และต้องไปดูว่าได้รับการช่วยเหลือจากการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหรือไม่ ถ้ายังกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเพิ่มให้นายประสงค์กล่าวว่าการช่วยเหลือจะใช้เงินจากพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาท กลุ่มเปราะบางมีมาตรการช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้คือ กลุ่มคนพิการ แต่ยังไม่เพียงพอดังนั้น ให้พม.ไปจัดการดูแลเพิ่มเติมรวมถึงดูงบประมาณใหม่ ถ้าเสนอมาเร็วพร้อมจ่ายเงินให้ทันทีในกลางเดือนพฤษภาคม ผ่านกรมบัญชีกลาง บางส่วนมีการขึ้นทะเบียนและมีการดูแลจากภาครัฐอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว นายประสงค์กล่าวว่าแรงงานทั้งประเทศ ซึ่งมี 39 ล้านคน จากประชากรทั้งประเทศ 66.5 ล้านคน ซึ่งในจำนวนแรงงาน 39 ล้านคนนั้น เป็นแรงงานในระบบประกันสังคม 11 ล้านคน เป็นแรงงานนอกระบบ 16 ล้านคน เกษตรกร 10 ล้านคน เป็นข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ 2 ล้านคน ดังนั้นมองว่ามาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและตกหล่นจะสามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบครบทุกคน ล่าสุดคุณช่อพรรณิการ์เร่งโอนเงินคนละ 3,000 บาท คาดยอดระดมทุนไม่ต่ำกว่า 4 ล้าน จากการสำรวจพบว่ากิจกรรมดังกล่าวได้รับกระแสตอบรับที่ดีในโลกออนไลน์ มีผู้ร่วมสมทบทุนจำนวนมาก ผ่านบัญชีนางสาวพรรณิกาวานิช ซึ่งรายได้จากการขอรับบริจาคระหว่างคอนเสิร์ตนั้นจะถูกส่งต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ที่เข้ามาคอมเมนต์ขอความช่วยเหลือตามกติกาในเวลากิจกรรม จะได้รับเงินรายละ 3,000 บาท สำหรับเงื่อนไขและกติการรับเงิน 3,000 บาทจากกิจกรรม Mayday Mayday เราช่วยกันมีดังนี้ ให้คอมเมนต์ชื่อนามสกุล และบอกเหตุผลว่าจะให้นำเงินไปใช้ทำอะไร ให้สิทธิ์คนที่ทำตามกติกาและมาก่อนเท่านั้น โดยเงินทุกบาททุกสตางค์มาจากการบริจาคโดยประชาชนด้วยกันเอง หากอยากให้มีคนได้รับเงินจำนวนมาก ต้องช่วยกันบริจาคให้มากที่สุด อย่างไรก็ตามคุณช่อพรรณิกาวานิชได้กล่าวในช่วงท้ายของไลฟ์สดว่า แม้กิจกรรมไลฟ์คอนเสิร์ตจะจบลงแต่เรายังรับบริจาคต่อไปเรื่อยๆ ยังไม่ปิดบัญชีเพื่อส่งเงินบริจาคไปให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ซึ่งจะสามารถช่วยเหลือได้กี่รายนั้นขึ้นอยู่กับยอดเงินบริจาค เบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า 4 ล้านบาท แม้ตัวเงินจะดูมาก แต่ก็ช่วยคนได้เพียงหลักพันคนนิดๆ ขณะที่คนขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนหลักพันหลักหมื่น ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ตกหล่นมาจากมาตรการช่วยเหลือของรัฐ จากมาตรการประกันสังคม